สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL เฮ้ย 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 คือหมา คือหมานแท้ มาเจอผู้ลางคนพี่น้อง ไปใส่ฟิลเตอร์อยู่ป่ะเนี่ย งามอยู่ งามอยู่ ผู้ใด ผู้ใด น้องหญิงเหรอ ใครน้องชายอ่ะ แจ็คแม่นยังกูอยู่อะยะอยู่
โอ้ย ว่าหันมันใหม่ทำพลุงพลังกว่าหนู
เอาวัดใหม่ครับ ไปใส่ละเข้าห้องแล้ว
เข้าห้องแล้ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
สวัสดีช่อง
ไปทัวร์เป็นไงบ้าง คือหมานแท้
คือรู้บ่หมานบ่หมาน
อ้าว ติดตามเบิ่งตลอดเนาะ ผู้พ่อนั่นพ่อนี่ พ่อจตุพงษ์ พ่อนั่นพ่อนี่ โอ้ย คือดีแท้ อันนี้ก็นอนป่วยอยู่ 4 มื้อ บ่ได้ออกมา บ่ได้หยังเลย
โอ้ คลิปก็ได้ตัด บ่คันนี้โทรมา
เป็นหยัง เอ้ย บ่แม่นมาหรอบ่ เป็นไหน สู้ได้ สบาย รอด
มันคือบ่สบายปานใดค่ะ
เอาอีกละ
น้ำท่วม
นี่แหละ ช่วงนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละ หมอลำ เจ้าของก็ฮู้อยู่
เขาคือรู้เอาว่าหมานบ่หมาน
เขาก็เบิ่งตลอด เขาก็ติดตามอยู่เนาะ FC เนาะ ให้เพิ่นคุยโทรศัพท์กัน
นี่แหม ยาวไปบ่ได้ของหลาย เอาอยู่หม่องอันเนี้ย อยู่หม่องน้องๆ นี่แหม
อยู่ท้ายรถบัสก็บอกไปจังซั่นตัว อยู่ท้ายรถบัส
โอ้ยเนาะ
คุณพี่น้อง แต่ละคนสภาพหัวฟูหัวฟี่ คนแต่ละคนสภาพหัวฟู
สภาพ นี่ค่ะ
อีหล่าแก้มปองลอง ครับ นี่ครับพี่น้อง เอา
โอ้ย หนูถ่ายคลิปบ่ทันแล้วอยู่บ่ หนูโทรมา
กะต่อตัว
เจ้าหน้าที่เหรอ น้องก็พ่อน้อง
หมานบ่ล่ะ ติปหน้าเวทีหมานบ่
เมื่อคืนบ่หมานเลยค่ะพ่อ
เออ มันอีสานไม่เท่าไหร่ มันไม่สู้กรุงเทพนะ กรุงเทพนี่จะแบบปึ๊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 บ
เมื่อคืนอยู่ป่า พี่ปันสวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ โอ้ย ให้ซอยป่ะเนี่ย พายไปทางๆ กระเตงแบบนี้แหละครับ คน อย่าบอกได้ว่าพี่ปันก็ไปรถบัสเนี่ย เอาพี่ปันไปรถบัสเหรอ เนี่ย พี่ปันก็จะอายุอาญาแบบนี้ประมาณนี้แหละ คน ไป สายนั่นมีแต่ของกินตัว ถ่ายไปห่างๆ อย่าห่วง ให้ใกล้ได้ป่ะเนี่ย โอ้ย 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 ต้องถามว่าไหนย่างไปใกล้ได้ป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ย ยอย่าว่าเถอะ อาบอยู่ไสอาบอยู่ไส
เอาพี่ปันตรงกองลง ตามอยู่อันนั้น
มันมีวางอาบอยู่บ่แต่นางบ่อาบเตี่ย พี่น้องครับน้องสาวข่อยมันบ่อาบน้ำจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เงือดไหล นี่ครับ แต่ละคนพลุงพลังเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น สวัสดีครับ
ตื่นมาบ่หัวงานยกเลิกพ่อ
บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังติ
พี่ปันเว้ามาเศร้าลงเลิกลงรถเด้อเพิ่นสิอันเอาอิหยังก็เอารถเพิ่นสิไปหาลูกหาเมียเพิ่นลูกเลยว่าเอาลูกเมียเพิ่นอยู่บุรีรัมย์บ่เลยวะ
ฮอดแล้วว่า
<laughs>
ตื่นขึ้นมานึกว่าแม่นเล่นอยู่โรงเรียนเอ้าคือเล่นอยู่โดม ตกใจหมดค่ะ
มีหยังสิขอบคุณพ่อพ่อแม่บ่เนี่ยนี่เพิ่นก็ติดตามไปหลายได้เพิ่นเบิ่งโอ้ไปกรุงเทพนี่
แม่นบ่ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่นะคะแฟนคลับช่องพ่อตุ้ยแล้วก็แฟนคลับที่สาวน้อยที่ติดตามพ่อตุ้ยนะคะ
เออ แม่น
ที่ไปให้กำลังใจหนูฝากติดตามด้วยนะคะ
เออ
ตอนนี้ 8,500 ท่านแล้ว
พูนเป็นจังไดบัดนั้นจ้ะแต่เพิ่นบ่ติดตาม
อ๋อเนาะพ่อก็อยากว่ามีคนติดตามเนาะ
เฮ้ยรับรองนั่นแหละถือว่ารักษามาตรฐานอยู่ตัวเจ้าของก็สุดยอด FC หลาของอิงก็สุดยอดเนาะเพิ่นน่ารักเนาะ
แม่นค่ะ ไอ้ที่น้องอิงก็ติดตามเบิ่งคลิป
น่ารักอีหลีพอเบิ่งอยู่ นี่ล่ะทุกคนเพิ่นบ่นั่นดอกว่า
ว่าแม่นบ่เบิ่ง
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูก็จะกลับแล้วหนูจะโทรตามน้องอีกแล้ว
เขาแค่ว่าคอมเมนต์ซื่อๆดอก เอา ถือว่าพากรุงเทพไปได้ยังเห็นอยู่ถือว่าสู้เก่งเก่งเก่ง
พ่อรู้เลยเด้ว่าสูบ่สู
เออ คนเฮาอย่างน้อยก็เจ้าของเว้าได้ว่าปิดฤดูจนฤดูกาลนึงจะทำให้ได้
คือรู้อะ
จะทำให้ได้ เอ็ดให้มันได้
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูก็จะกลับขอบคุณนะคะหนูก็จะกลับไปเดี๋ยวหนูขอบ
เอ็ดให้มันได้เอ็ดให้มันได้ นี่พี่น้องเพราะว่าผมเข้าใจอยู่บ่อยากถ่ายไกลปานใด เอาสู้ๆ
สวัสดีค่ะ
นั่นครับพี่น้องอันนี้ก็ยังบ่แล้วคน นี่ครับส่วนผมกะ ถ่ายลงรัวๆเลย ผู้นี้บ่ถามบ่ได้ครับผู้นี้
ไปสาย
เป็นจังไดครู
โอ้ ประมาณไปฮอดอันบ้านงานเพิ่นแล้วสิลงอันหาหม่องรับหม่องนอน
<laughs>
เปิดมาแล้วคือพิตาโดมเอา คือกำว่าโดมนี่สะดอก
อ้าวบ่ว่าเขายังเลิกเนี่ย
บ่รู้นอนแบบบ่รู้เมียอย่างเลย
<laughs>
หอบไปแล้วหอบพาหอบปันที่นอนลงไปอาจจะไปใส่หาหม่องนอนเลยฮอดบ้านพักแล้วสะดอก บ่รู้จักเนาะ โอ้ย
โอ้
เป็นที่สะดอกบ่ฮู้ว่างานยกเลิกเนาะ
<laughs> โอ้มาจะไปนอนบ้านงานสไตล์ครูไก่พี่น้องตอนมานอนบ้านงานมันก็จะไปหารับหานอน
มึงสภาพเคยโลด แล้วพอค่อยขวายตุ้ย
คือ เป็นจังไดอะเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นจังไดไปกรุงเทพคือว่ามีแต่เห็นว่าผมเบิ่งได้อย่าฝ่าตุยเด้อจะสั่งสิเป็นจังได
ไปก่อน โอ้ยสุขภาพว่าร่างกายมันพอฝนแม่พอฝนกับตีทุกมือแล้วที่นี่ก็ตากฝนเนาะ
บ่ให้ฟังแหน่ เออ ครับ ครับ ครับ
ที่นี่ก็ เทิงกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บแหมไอ้ตุ้ย
เป็นหยังครับ
มันเมื่อยเมื่อยแล้วกินข้าวบ่ได้แหมเมื่อยแล้วกินข้าวบ่ได้ได้ทีละนิดทีละหน่อย
ผมติดตามคนลูกเห็นบ่เนี่ยผมติดตามคนลูกผมเบิ่งนะพ่อพ่อแม่แม่ย่องนะสุดยอดเนี่ยสาวน้อยผู้ไก่เขาเจ้าชื่นชมนะโอ้
อืม
ผมมาสุดยอดเด้อครู
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ฮักกะดี
เป็นจั่งใดก็
เอออุ้ยคนลุกอะไรบางอย่าง
คือว่าแหล้วเนาะคันสิจักสิว่าจั่งใดก็ยอมก็น้อมรับทุกคำติชม
อุ้ย
อันใดดีก็
แม่คนลุก
ค่อยเฮ็ดไปอันใดบ่ดีก็คือว่าแหล้วเนาะก็จั่งก็สิค่อยปรับนี่เข้าบ้านนี่ก็สิมาซ้อมมาปรับอีกเดะนี่
นั่นละนั่นละ อันเป็นไวรัลอันกองเงาด้วยโอ้โห คน
แม่นบ่
เป็นยังไงคือประโพดพ่อแท้ โอ้ยสะออนสะออนถ้าผมเป็นครูผมก็ปลื้มนะ
จักสิว่าจั่งใด เออ ครับ
ครูน่าจะเห็นเนาะคอมเมนต์คนหนัง
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับคำติชมทุกอย่างที่ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะครับพี่น้อง
แม่
ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีเราสิได้ไป
ครับ
แก้ไขนะครับพี่น้องแต่ว่ามาสมกับที่เราเมื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามา
ครับ
เกือบ3เดือนเนาะ
แม่นครับ
นี่ล่ะมาเห็นคำชมมาหยังนี่มันเฮ็ดให้เรามีกำลังใจแบบว่าได้สู้ต่อไปได้เฮ็ด
คนนี้ต้องชื่นชมครับ ครับ
สมกับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามานั่นล่ะแต่ว่าคันอันใดที่มันบ่ดีก็สิพยายามปรับ
ครับ นี่แหละครับ
ให้มันดีขึ้นแต่ว่าสิให้ถูกใจทุกคนมันก็บ่ถูกใจเนาะพี่น้องเนาะ
สุดยอด ครับผม แมน
เอาจั่งซั้นล่ะเดี๋ยว
เอาไปพักผ่อนเพราะว่าซึ่งสิรำบ่ทันไป
สิไป เอารถซะก่อน
หานอนก่อนไปนอนบ้านเจ้าภาพเด้อ
โอ๊ยข้อยว่ามันฮอดบ้านพักฮอดอันงาน
นี่ครับไปนอนบ้านเจ้าภาพเด้อ เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้ากันพอไปบางคนก็บ่ฮู้พี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ว่ายกเลิก เออ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ครับทางนี้บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ายกเลิกครับว่าสิลูกไปนอนบ้านเจ้าภาพครับ
แมนค่ะ ตื่นมา เอามันคือ
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมาตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจกันนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ